มาโลดมาโลด ฮะนะแคทมันอยู่ค่ะ รอดออกมาเด้อ สวัสดีพี่น้อง รอดออกมา หัวสาก หลอดหลุมนะ หลอดหลุม อืม บักหลายคนเลยเนาะอยู่ในหลุมนี้เลย
ประมาณสิบสี่สิบห้าคนคนงาน
สองสี่หกแปด สิบสิบเอ็ด
อ้าวแหล่น้ำลังแหละอ้าวน้องบัติอาทูอาบาท
พ่อมันได้ซะ
อย่าอาดสิลูกให้น้องอายออกมานะ
โอ้
ใช่ว่าอ่านแล้วไม่ตอบไม่ อะไรเลย ดังมึงกระตอบกูแน่
อือฮึ
มีคนงานมาเศร้าคนเฮ้ย
อากายบ้า
ไปเปิดเพลงในชาสู หูกูดีได้
ก็เออไปก่อนแหละ
นักอยู่หนุ เด็กๆหาเงินพิเศษ บ่ได้เกี่ยวกับเจ้าของก็หาเงิน สองสี่ห้า หาคน มันลัดธงมาบ่อีจ่อยนี่บ่เฮ้ย มึงลัดธงมาติ
ค่อยย่างค่อยย่างอย่าติดกันเด้อ
มาลูกมา
อันนี้เป็นเพื่อนหนูมานำค่ะ
เล่นน้ำกันลูกเล่นน้ำกัน
ไม่เห็นนี้
อืมอืม ดูเดี๋ยวไม่ถ่ายคลิปกันลูก
ใจ ไม่
ไปเบิ่งดูใครตัดหญ้าไปเบิ่งดู
โอเคบ้าบ้า
อย่าไปหูดเด้อลูก
มันมัดเข่าสิเอื้อย
อ้าวเฮ้ย ใช่ป่ะบ่ใช่บ้าน ฮะ
นั่งกับ กับอ้ายมาซอยยาดอนอยู่บ้าน
เออแล้วบ่ได้มาเอ้า <laughs> คนงานจะเด็กขาดไปเลยแต่ว่าบัวอีเอื้อยกับบ่มา เออได้ละมาแล้ว
ตึงอยู่ไอ้นอน
หมอไปได้ย่านจัด มามาลูกมา ดู ไปลูกบ่ไป อืมมันบ่ได้หน่อยได้นะมันนี่ แม่นเบิด
กินข้าวเช้าแล้ว แกงหน่อไม้หลายก็ปิ้งปลาไหล
ไถทิพแม่
เขาเรียกว่ารถหุ่นเหรอ
หึ
กดไล่ยอดมันก๊อต
หืม อย่าไปหูดเข่าเขาน้อย อย่ามาพี่อย่ามาพี่
เลยสามแยกกันไปน้ำมงเลยเลยลงมาตรงนี้แต่ว่ามาโรงเรียนนั่นเรียนแต่นาโรงเรียนนั่น
อย่ามาลูก
โมงใหญ่
ไปบ่หูนะเดี๋ยวนี้ โอ้ยมาทางเมียบ่เดี๋ยวนี้นะ <laughs> มามา
นี่เหรอ
ว่าอะไรเรื่อยก็สั่ง เฮ้ยนับเห็นเจ็ดเลยได้เบอร์
บ่ ไปแน่อยู่ในธงนี่ได้
อยู่ในนี่แหละ เรื่อยในไทย
บอล
หมอกับประเทศไปไปแม่ถ่ายคลิปก่อน
ม
หึ
แม่
หึ
แม่จู
น้อยหนึ่งมันก็เอิ้นลูกเอิ้นผัว มันก็โคตรสูงว่าน้ำมู
หลังคุณบ่เกี่ยว
เออมันอยากสิมาเพื่อนอยู่บ้านน้ำมูกูแล้ว บ่บอกว่าหน้าปะทอน
บ่อยากงาพัวอีเอื้อยบ่
เฮ้ยมันจะไปเกี่ยวแทงผัวเสาเอื้อยเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยไอ้โหนเกี่ยวบ่เข้าบ่คือถกคือถื่นแท้เด่น
มันบ่เข้า
มันเบิด
เพราะว่าวัยรุ่นมันสิก้อมือกันแล้วนี่ ทั้งเมียมันบ่มามันไปแล้วเมียมานำ บ่เกี่ยวเมียก็คือเมีย เมียเขาเจ้าใจกว้างก็ดอก
เอาหนึ่งอย่างจะกลัวมือจังสิ
เฮ้ยมึงเราอย่าไปก่อนมึงนี่ระบ่าวได้เฮ้ย แต่ก็มือผัวกูจะจ่อย มึงแอบมึงคิดยังในใจบ่นี่ บ่มีบ่เฮ้ย
สองสี่หกแปด สองสี่หกแปด สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่คนในถงนานสิบสี่คนนะ <laughs> ชื่นใจ ไป
ได้เจ๊น่ะแดงน่ะบ่ได้มามาตอนบ่าย
จะเบิ่งยังได้อีก
ไปนอน กูกับกูสิบอนี่แล้วบัดนี้นะ ว่ากูบ้านมือมองหัวมกว่าตอนเช้าไปมาตอนบ่ายเลยสิอยู่กับพี่น้อง เออพี่น้องสิมาตอนเช้าตอนบ่ายจะสิมาบัดนี้นะ บ่ต้องมาแล้ว พลาดแล้ว บ่แล้วแล้วบ่สาร คนงานเกี่ยวบ่
อืมแม่ถ่ายคลิปแล้วก่อน อืม โห หลายเติบเนาะ ไผสิเฮ้ยสองคนน่ะ ก็ไผ โอ้ยสู เจ๊ซ้อนก็มาเด้ ไปกับไผเด้อนี่
จะได้กะเกี่ยวมือกันบักอ้วนกับบักหลังนะ ว่าทุ่มเขากันเลยหั่นน่ะ
ยังอีกกี่คน มาสุม
อีกสองแล้วอยู่น้องลงที่อยู่เดี๋ยวนี้
อ้าว มันไปลงลงทงใด
มันน่ะฮอดได้จะมันฮอดใส่
นั่นโทรมาเลยฮะ โทรศัพท์ไป
แม่นั่น
ดูของเจ้าของนา <laughs> อย่าไปหูดเขาเลยลูก
มันบ่
เขาเอา
มันบ่ยังเป็นยังโทรศัพท์นี่ก็ได้
อืม
โทร
ยังไลฟ์บ่อยู่นาน่ะ
เนี่ย
อยู่นายังไลฟ์บ่
โอ้ยอย่ามันตัดกับมือเดียวกับบ่ฮอดมือซับ
อืม
ขนมบ่สู้ เกี่ยวของเพิ่นไปก่อนเกี่ยวของป้าก่อน
อืม
ให้มันเริ่มพร้อมกันเลยนะนี่น่ะ
หอยเน่าบ่ลูก
มันสิอยู่เพิ่นปลาทอนนั่นแหละมันฮอดแล้วนี่
เฮ้ขางโรงเรียนก็บอกมัน
กำลังสิฮอดไสเลย
อีสมก็ไผเด่น
สมกับหมู่มัน มันนอนอยู่ในภูพู
อืม อืม
โอ้ยมันมา
คนมาแต่บ้านนั่นจะพู
เออ พ่อแม่มันแน่นอนนะนี่มันนอนนั่น
ก็ดึกว่านอนนาน้ำพอกับแม่
รถคันสีขาว
มาห้ามอย่าไปจกหูนะลูก หึ หึ ที่แม่ห้อยเน่านะ โดย เอออย่าพาเขาไปเขาเขานะ
มัน มันได้เป็นบ้านเป็นหยังเนาะห้วย
ห่วย เพลินๆว่าบ่ได้เลยเนาะ ตั้งตัดทั้งคน ประมาณ
เป็นท้องเครื่องห้วยมันนี่เซ็ตแล้ว
นี่ก็สองสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสามสี่สิบห้าสิบหก สิบหกคนเนี่ยนะฮะนาง นี่เอื้ออีกเกี่ยวไว้ให้อีจ่อย มึงนี่บอกว่าตลอดเนาะมึงนี่ จะเป็นงานลาย
งานลาย
ยังหน้าเต้งได้เฮ้ยทงหนึ่ง มามาติ
ได้แล้วล่ะ
เออ
จอยจอยให้จอยเบิ้งเบิ้ง เบิ้งให้ยังเหรอ ขนมก้อยขนมเด้อ
นี่มาคอน
จอย
สาวจอยเลี้ยงขนมนี่
ขนมก้อยเด้อ แล้ว
อืม
ไปละ เอาจุด
ฮอดแล้วมาวะ เห็นแล้ว
สิบหกสิบเจ็ด
สิโทรหามันนี่สิว่ากับมัน
หืม
จุดโลแม่
หืมหืม
ลูกหอยบุจุด
นี่ใช้ลูก
แม่เอาก็ยืนถ่า
โดยโดยโดย
มึงโทรศัพท์จะไหน แม่ว่ามายันบ่กล้ากินข้าวหั่นดอกแม่ก็เลยถ่า
ลุงเทนกับอีจอยยังไม่ได้กินข้าวเช้า เดี๋ยวไปหาสู่ลุงเทนกินเถอะเด้อ
ไปขึ้นมา
ลุงเทนนะประธานกิน <laughs> เมื่อก่อนนะ จกมาม่า
ไม่เคยซื้อข้าวไม่ได้บอก
เก็ตเข่าอยู่ในเหล่าสุ่มเอ้ย มันบ่มากันอย่างมันเกี่ยวโลด เฮ้ย อ้าวเด็กน้อยซุ่มนี่ที่มันน่องหลีดแล้วบัดนี้
อ้วนมึงจะเกี่ยวเอาอัน สาวเนี่ยอ้วน
ป้าเห็ดนาให้มันอีกนะ
เขาบ่ได้มีผัวบักอันนี้มันใจว่าได้จ้ะ
ดู ลูกข่อยกระจกหูกระปอกกระปูบาดนี่ ไปละ ไปเมื่อ ไป ไปละพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
แม่
โดยป้าเมื่อโดยโดยโดยผู้ โดย